Lapsilta aina häviää tavaraa.
สวัสดีค่ะ
Tuossa on jalka sisällä. Pikkujalkanen. Älä huoli siitä. Kaikki hyvin. Sovitaan
หมักผมค่ะ
toimivat ja nyt.
สิไปอาบน้ำแล้วเว้าอยู่บ้านมือเป็นบ้าเว้าด้วยข่อย
Ei
หมักผมด้วยนาริตะ ออย สวัสดีค่ะ เอ้าเขามาแม่ไม่ได้ข่อยอยากแจกอีกก็เป็นบ้าแจกข่อยถือเลขบ่ข่อยข่อยบ่ฮู้ข่อยยังบ่ได้ตรวจแต่ลอตเตอรี่ไทยข่อยไม่ได้ถูกนะ ไม่ขอสนับสนุนการเล่นเสี่ยงนำโชคนะคะ สิไปซาวน่าจ้ะโซเฟียตัวใดที่ผู้ลินตัว พี่บิ๊กฮวนน่ะสายเนี่ยได้ไหมลูกไปไปเอาให้แม่หน่อยเร็ว พูดเลยไหม ผู้ลินเสื้อล่ะตายทับเล็ตติ เสื้อละพี่บิ๊กฮวนเนี่ยบอกลูกสาวไปเอาไอ้ แท็บเล็ตโทรศัพท์ยวนห้องพี่บิ๊กให้แน่เพราะว่าแม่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  แม่มองไม่เห็น แม่มองไม่เห็น สวัสดีค่ะคุณย่าแก้วใจ <laughs> ช่วงนี้เป็นบ้าพูดโทรศัพท์ค่ะอาจจะมีแจกนะรอบดึกแต่ยังไม่ได้บอกว่าจะแจกนะเพราะสง ไม่ใช่สงสารแอดมินนะสงสารตัวเองเล่นไม่เป็นไงจะส่งอะไรให้เขา <laughs> หนูจนปวดตานะโอ้เล่นยังไงไปอะไรยังไงโทรหาแพลวแพลวแพลว แม่จะทำยังไงแม่ไม่รู้เรื่อง <laughs> โอ้ยเนาะ เอาไม่ไปพักผ่อนละคะ คุณย่าขา หนูกำลังจะไปซาวน่าแต่ว่าหมักผมก่อนนิดนึงโซเฟียก็จะ ไม่แน่ซาวน่าตัวแต่ไอติพูดเลยบ่แม่นจ้ะเพราะว่าอย่างอ่ะรอซาวน่าซาวซาวน่ายังไออุณหภูมิไอที่ว่าไอเข็มมันยังบ่ฮอดหกสิบองศาเนาะหกสิบองศาขึ้นไปถึงจะไปนั่งซาวน่า สวัสดีทุกท่านค่ะ ไม่ต้องสงสัยดอกมันเป็น เป็นวันสีอะนะสีทุกวัน
Miten siellä menee?
นาริตะนาริตะแบนตัวแทนก็เข้ามานะคะแอมพิกา อ่านนามสกุลเจ้าเพื่ออ่านถึงจังถึงซื้อแล้วบ่ได้ตัวฟรีเลยโอ้ยข่อยสิแจกทุกรอบเด้อเผลอเมื่อข่อยแจกอีกเด้ มีคนสงสัยข่อยจะได้ว่าข่อยถือเลขบ่บ่ค่ะบ่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้อย่างเดียวก็ทำอะไร กัญญานาผมสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะน่ะปสิลงสมัครสสสวัสดีผู้นั้นผู้นี้มีอารมณ์ได้ค่อย อาทิตย์หน้าก็ยังไม่รู้จะได้ทำงานไหมคะแต่ไม่รับเต็มที่นะคะเพราะว่ากลัวกลัวว่าจะไม่รู้จะเอาเงินไปฝังไหนดี อันดับแรกอาจจะได้ฝังตัวเองก่อนก่อนที่จะฝังเงิน ซีเรียสอย่างน้องไม่เจ้าเจ้าอย่าว่าบ่ เอามาแน่เลยนี่แต่ว่าคนที่ซื้อ คอยตอนนี้คือ คนที่จะโอนเงินน่ะ เขาหลับเขานอนอาจจะเป็นพรุ่งนี้ถ้าคอยว่าตอนนี้แล้วทุกคนก็รอบ่ล่ะว่าเพราะข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นแหม ขนาดว่าเขาซอยเขาก็ยังบ่ฮู้เรื่องอยู่แจกกระจายน่ะ แต่ข้อยสิพยายาม อ่าคืนความสุขให้กับ เอฟ ซี อ่าทุกรอบนะคะ ทุกรอบค่ะ หลายคนสงสัยเดี๋ยวข่อยถือเลข หลายคนเด้ลอตเตอรี่หรือเปล่าอืม นางก็สิไม่ได้หยังสปอนเซอร์หลักข่อยจะเบิ่งดูนี่ข่อยขายของได้ ค่อยขายของได้ ค่อยก็นี่ไงนี่นี่สปอนเซอร์ค่อยเลยเนี่ยขายดีมากมาย แม่พิกาก็ตัวแทนนะคะ ตัวแทนเออแม่เอมิกาเดี๋ยวหนูอันนี้ให้เด้อโยนอ่าไม่ใช่คำว่าโยนเนาะคุณ ถ้าข่อยว่าใส่คำบ่ถูกต้องก็ขอโทษหลายๆเพราะมีคนจะเอามาร์กอยู่ค่ะในไทยเด้อเดี๋ยวหนูหลังบ้านเนาะ ช่วยกันทำมาหากิน ค่อยค่ะเนี่ย บอดข่อยนี่ค่อยขายของใดข่อยก็ไปซื้อเดี๋ยวก็ตายแล้วสิเก็บไปหยังเงินกระดอกกระเดี่ยแท้ เออ เดินหลังบ้านค่ะหลังจากไลฟ์สดเดี๋ยวมีคนจะเอามาร์คค่ะ แม่เอ็มพิกาอลิตาแบบ เอาเราโทรศัพท์ก็แตบ่ได้ ไปกินยังไรคะ ข่อยให้อาการข่อยสิเดี่ยงอยู่เพราะหยังเขาไม่คิดเบิ่งแล้วเงินที่ข่อยเสื่องไว้ข่อยจะแจกคนไปซะเจ้าหนี้ก็บ่ต้องมาถามนะ <laughs> สิแจกแจกคนไปซะเพราะว่ามันคือหลายหลายมือมากนี่ข่อยแบบ นอนลูกไม่ไม่ไม่กระโดดต้นลูกให้แม่เล่นโทรศัพท์แม่จะไลฟ์ทีไรหนูเข้ามาทุกทีแล้วแม่ไม่เข้าใจเป็นอะไรอ่ะโอเค ย่าหนูโซเฟียเอาน้ำให้น้องได้ไหมลูกแม่คุยกับท่านผู้ชมก่อน โซฮาวี อันไหนยัดฝาน้องได้ไหม สวัสดีค่ะทุกท่าน อ่ามันดึกแล้วเรื่องของเรื่องข่อยอยากแจกอีกได้เหมือนเนี่ยแต่ว่า มันสิเป็นการน่าเกลียด อะไรแจกกระจายขนาดนั้นเลยเหรอเป็นอะไรแล้วก็แจกไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเอาข่อยก็มีความสุขของข่อยเนาะพอพื้นว่า ข่อยถึกเลขบ่ข่อยก็บ่ฮู้ อาจจะถึกบ่ แต่ลอตเตอรี่ไทยก็บ่ถึกเด้อ อ่าฝากแชร์ด้วยค่ะ อ่าคนที่ซื้อตั๋วให้น่ะเหมือนคันแม่นข่อยเล่นตอนนี้เด้อนี่ข่อยคือสิเป็นบ้าแจกแม่นบ่ แล้วคนที่ซื้อตั๋วให้แล้วคนที่เขาได้รางวัลแล้วคืนนี้เขาต้องรอทั้งคืนแต่มื้อนี้เขายังส่งบ่เป็นนู่นนี่นั่นมั่วซั่วไปหมด แต่จะแจกทุกรอบนะคะค่อยขายอันนาฬิกาแบนได้เขาจะเสียเงินไว้เก็บไว้เฮ็ดหยังเนาะเพราะว่าหยัง มื้อเนาะบ่ฮู้ดอกเนาะพรสาวส่องแสงเห็นบ่ แล้วก็ใช้ชีวิตมันไม่มีใครรู้พรุ่งนี้นะคะ เฮ้ยไม่มีใครฮู้ดอกอย่าว่าพรุ่งนี้อีกหนึ่งนาทีต่อไปน่ะอีกหนึ่งวินาทีต่อไปน่ะเฮาฮู้บ่ชะตากรรมเฮาน่ะไม่มีใครรู้นะคะขอยเลยคิดว่าเงินที่ว่าเสี่ยงไว้หลายๆเจ้านี่บ่ต้องโทรมาถามเด้อว่าจะทวงหนี้ทวงสิน แต่นี่คือคืออ่าคืนความสุข <laughs> เป็นเอาหลายนะแม่ยายนี่เนาะ ไม่ได้อ่านนะคะเพราะไม่เห็นหู
Tuo maanviljelijä vaikutti asialliselta.
หืม นาริอ่าแม่เอ็มพิกาตัวแทนน่ะไปซีเรียสอะไรคะไปซีเรียสอะไร
Hei lapset.
โอ้ยข่อยข่อยคิดว่าข่อยถือเลขใหญ่อยู่ได้ช่วงนี้ข่อยเป็นอารมณ์ดี นี่สิปิดเฟซให้หนีติ แต่ว่าข่อยสิพยายามที่จะข่อยขายของได้เนาะข่อยคิดว่าข่อยเจียดที่จะให้ คนอื่นเขามีความสุขนำสำหรับคนที่พอใจนะ ยาฝ่าพี่โซเฟียเอายาฝ่าให้น้องได้ไหมลูกอันน่ะสั้นตะเรเลยยาฝ่า ถ้าข่อยเล่นโทรศัพท์ลูกข่อย ข่อยมามักผมทาที่ไปซาวน่าเพราะว่าอุณหภูมิยังไม่ถึงหกสิบองศาในห้องซาวน่า ซาวน่ามีข่อยสั้นตุโซเฟีย ลูกแม่ลูกซาวน่ากันจ้ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เจ๊แดง มาดามแดงมาดามแดงยโสธรสาวยโสธรนั่นน่ะ คนบ้านเดียวกันกับลูกสะใภ้ข่อยต้นน่ะเพิ่นว่าซ่านชีวิตจะแม่นแบบ อัน very happy คักเนาะเจ้านี่เนาะ จ้า ปะไพสิริ ปะ
Ja siinä on
ชุมดีเดืองเดียงโอ้ยเนาะแต่ละคนนี่ภาษาอังกฤษที่ใส่คำย้ำเหมือนว่าอ่านบ่ถึกก็เจ้าสิให้ข่อย
Ei, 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 ei.
อ้าว อิหยังคะ
Hannu.
ค่ะเข้าใจค่ะแต่ว่า
Kiva kun
คนละเรื่องนะคะ
Katsos, herra Peltolalla on
เดี๋ยวคุยหลังบ้านค่ะ
kuten kaikilla, mutta joskus ne jää piiloon.
มันยังมีหอนมือคนคนที่ได้อ่าบุคคลที่โชคดีหมายถึงว่าที่มือนี่ข่อยไล่นั่นคือว่าสุ่มสุ่มเอาไม่ได้ว่าไผคนแรกคนอย่างเพราะหยังข่อยคนหลังบ้านหมายถึงว่าแอดมินเขาเป็นคน เขาท่านตอนไหนเขาก็เอาตอนนั้นน่ะนะหมายถึงว่ายี่สิบรางวัล มันละร้อยมันไม่ได้แพงรู้เจ้าช่วยกันนะคะช่วยกันเพราะว่า ช่วยกัน <laughs> ช่วยกันอุดหนุน ไปพ้อกันได้ยายอันเจ๊แดงแต่ข่อยยังบ่รู้ชะตากรรมข่อยอยู่อ่าคนที่ยังบ่ได้ที่ยี่สิบ ยี่สิบผู้โชคดีเห็นไหมสำหรับคนที่โชคดีนะที่แชร์วันนี้แล้วก็มีแอดมินที่เขาแคปแคปได้อะไรเงี้ยยี่สิบท่านถ้าใครที่ยังไม่ได้ ไม่ได้เข้ากลุ่ม ส่งมาหาข่อยใหม่ไปไปเฟซข่อยก็ได้อ่ะ เพราะว่า เทื่อข่อยลาซาข่อยก็เล่นโลกโซเชียลมีเดียบ่ได้ค่อยค่อยเก่งเท่าใดเนาะต้องเข้าใจข่อยนำ ข่อยก็หัดเล่น หัดเล่นจริงๆค่ะไม่ค่อยรู้เรื่อง ข่อยโทรไปสั่นโทรถามมันมานี่จนเขาสิให้หัว เล่นอะไรเนี่ยปวดหัวก็ซ่าแล้วแอดมินสิปวดหัวกันเรื่องของแอดมินเหรอมุเจ้าละแม่อันซื้อซื้อตั๋วในตาลาย ทุกรอบ ที่นี่แล้วตั้งมุเจ้าปวดหัวก็ส่งอัน อันโปรไฟล์ไอ้ผู้โชคดีไปแล้วมุเจ้าสิดึงขึ้นมาหนึ่ง ได้เจ้าย่านั่นได้จะซากันเด้อ เขียนผิดย้ายกลับมาทำกัน เจ้าจะฝ่าเด้อเจ้าข่อยสิเบิ่งนะข่อยสิเบิ่งว่าลูกข่อยเล่นกันจังใด มุนอุ้ยปุ้ย เห็นปะสันโต กาสวยฮีมีแสนกันสัวสัว คุณน่ะเนื้อของกัน รื้อของกันแบบกระป้อยเขาเล่นอย่าไปซีเรียสว่า อุ้ยเด็กหน่อยต้องแบบมีระเบียบบ่ได้นั่นน่ะส่งข่อย ส่งผัวข่อยอันนี้เขามาใส่ ฮิว ม่วนตะ ช่วงนึงเขาเป็นบ้า เขาก็เป็นบ้ามานานแล้วล่ะ อ่าแม่ใหญ่นวลแม่ใหญ่นวลอยู่บนรถอ่าตู้กับอ่า ผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ โทรมาหาลูกลูกก็บ่ได้รับก็เลยโทรหาเล่าเนาะ คิดฮอดลูกสาวหลายผู้ใหญ่บ้านก็ว่า มารับแม่ยายแล้วเด้อว่าซั่น ก็มีลูกๆน้องๆเขาไปนำแหละตุ้ยนุ้ย ก็เดินทางกันไปกับยโสแล้วกับข่อยก็บอกอยู่ว่า เขาปงเขาปั๊ม ปวดเหี่ยวอย่ากั้นเจ้าของได้แม่เด้อเพราะหยังเดี๋ยว เนาะกั้นเหี่ยวแม่นแนวดี อันนี้อ่ะก็ให้ดิ แฟ แฟ ฮัลโหล อันนี้ สวัสดีครับก่อน ลูกเขาเล่นโอ้โอ้ คุณน่ะเล่นสไปเดอร์แมนหาโลดเอานี่เอาเนี่ย เดี๋ยวมาทำสไปเดอร์แมนยกกระตับประตู มันนึกแล้วมันนี่แจกบ่ได้ดอกเพราะว่าหยัง คนที่เขาจะซื้อตั๋วเขาไปนอนกันแล้วเขาก็ไม่ลูกน้อยเนาะ อาทิตย์ละเทื่อพอแล้วจะเฮ็ดเบอร์บ้างหลายอันบัตรละร้อยเดี๋ยวเขาสิด่าหัวเจ้าคือมาแจกอัน เงินสด ถ้าละหนึ่งพันสั่นเอ้าเนาะให้เขาถือหลายเลขหลายคนนี่เนี่ยเขาก็สิแจกอยู่ดอกถือ มื้อแลงนี่ล่ะเขาสิเป็นมื้อแลงเด้อมื้อนี้มื้อเจ้าเว้านำข่อยดีเด้อเลขฟินแลนด์นะลอตโต้นะเลขใหญ่นะลอตโต้นะ เมื่อเอิ้นข่อยไม่ใช่นกธรรมดาเลยต้องเอิ้นคุณนายนกผู้ใดมื้อแลงนี่นี่ เหลือจักชั่วโมงนึง ผัวข่อยก็ลุ้นคักซื้อซื้อว่าซั่นแล้วถามว่าเธอเล่นลอตเตอรี่ไทยไหมบ่ไม่จริงเธอแอบเล่นแต่ฉันบ่ได้เล่นฉันไม่ได้ซื้อผู้ใด ข่อยไปซื้อนำไผจะไปเช็คมาแล้วข่อยบ่ได้ซื้อข่อยซื้อแต่เลขฟินแลนด์ แต่คิดยังบ่ไกลไหมเสียดายเงินไหม เอามา แจกซื้อตั๋วคนเบิ่งอ่ะมีความสุขกว่า ซื้อเลขได้กระดาษซื้อนาฬิตาลายได้เบิ่งม่วนพ้อผู้บ่าวพร้อมอีหลีพ้อผู้บ่าวอย่าว่าได้หลายคนได้ผัวใหม่จากนาริตะไลฟ์นะจะบอกให้ผัวใหม่กิ๊กใหม่เมียใหม่เออ ว้ายเป็นเรื่องจริงได้แจกมาใหญ่ดิ แจกมา อ่าต้องเล่นตามกฎค่ะแล้วก็กฎของข่อยคือบ่ได้มีหยังไม่ได้มีอะไรข่อยอยากไล่มื้อใดเขาก็ไล่ว่าแจกณตอนนั้นตอนนั้นแต่ข่อยก็ต้องเบิ่งนำว่ามีคนเบิ่งหลังบ้านข่อยนำบ่จั่งซี้นะเพราะข่อยเฮ็ดบ่เป็นจังซี้นะ โอ้ยมาดามมันแดงนั่น ร้อยบาทนึงเจ้าสิมันอันอิหยังคะ เจ้าซื้อ เบิ่งบัตรละพันละหมื่นเลยตัวนั้น จะเป็นมาดามเมืองนอกปานนั้น แม่เพียกะ อ่า ข่อยก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเจ้าข่อยคายากลูกเนาะแล้ววันปกติก็หนึ่งข่อยก็ยากนู่นนี่นั่นแหม ข่อยยากเด้เบิ่งคือจั่งข่อยบ่ได้ยากแม่นว่าข่อยบ่ได้งานข่อยก็ยากแหมจักยากอิหยังชีวิตข่อยน่ะ
Pyydän.
มันดึกแล้ววันนี้คงไม่ได้แจกเพราะว่ามันน่าเกลียดทำให้แจกหลายๆจังซี้นะแจกไม่ได้เยอะมากมายเป็นหยังคือบ่แจกบุ้มเทื่อเดียวแต่นี่ข่อยยังวินหัว อีหลีข่อยเฮ็ดบ่เป็นแหม แต่จะแจกทุกรอบนะคะข่อยสิแจกทุกรอบข่อยบอกเลย แต่จะแจกหน่อยแจกหลายเท่าที่เราเรากำลังเฮาเนาะข่อยรู้สึกว่าการให้เป็นเรื่องที่ดีนะ การให้เป็นเรื่องที่ดีนะ
Jos se on siltapeikko, se
แจกกันหน่อยเฮาก็มีความสุขหลายๆของเฮาเนาะเราไม่ได้แบบ เฮ้ย ข่อยถึกมื้อนี้เด้อไทยไอ้ฟินแลนด์ลอตโต้มื้อนี้เด้อข่อยเป็นมาดามมื้อนี้เอิ้นข่อยดีโลด บ่มานั่งไล่ให้เมื่อยให้หยังดอกข่อยสิแจกอย่างเดียว แต่ตอนนี้มันยังบ่ <laughs> ยังบ่ได้ถือ พูดเล่นได้ยายหนูไปหาเจ้าอยู่ฟินแลนด์เจ้าสิมาทันข่อยบ่คือแม่นั่นผู้ใหญ่บ้านว่าสิมารับแม่ เพิ่นว่า บ่ได้ตั้งใจมาหาแม่ดอกมาแวะซื่อสิไปอั่น นอร์เวย์ว่าซั่นแม่เลยว่าเอ้าก็ทันหายก็คือบ่จากไทยไปนอร์เวย์โลดอย่ามาหาแม่เถอะบิ๊ก พี่ยาส่งเข้าส่งเข้ากล่องข้อความนำเขาอยู่บ่ได้นำ บ่ได้นำ จ้าขอโทษหลายๆด้วยจ้าคือคำว่าแจกหมายถึงเราสุ่มค่ะสุ่ม คือข่อยกับบ่ได้อันนี้แอดมินเขากับผู้ใดมาเร็วเขาก็แคปแคปแคปเอาจังซี่นะเขาสุ่มสุ่มเอาจ้ะ แต่ข่อยสิแจกทุกรอบแล้วก็ทุกรอบก็สิหลายกว่าเก่าเพราะหยังข่อย อยากให้อยากให้ทุกคนม่วนมันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะแบบอาจจะไม่ได้สนใจเออไม่ชอบไม่ชอบวงนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกเนาะ
Seitsemän poikaa.
แต่ข่อยก็
Mitä heille tapahtuu?
ข่อยจะแจกทุกรอบนาริตะไลฟ์นะ ข่อยจะแจกหน่อยหลายก็แล้วแต่ข่อยก็มีความสุขเด้ข่อยรู้สึกว่า พ่อพ่อนั่นเราเป็นผู้ให้และให้อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นเงินสดนี่นะข่อยยังบ่ถึงขนาดนั้นแต่จักมื้อข่อยก็ต้องมีแจกเงินสดเด้ อ่าเงินสดสิบบาทแปลงสั่นให้เขาเจ้าด่าหัวบ่
Jos Kettu ei olisi ilmestynyt, meillä olisi edelleen pojat.
เอ้าเจ้าสิได้ไปไทยมื้อใดข่อยคือทรงบ่คือแท้ข่อย รอคุณหมอและสุขภาพตัวเอง ลูกก็บอกว่าดูแลตัวเองก่อนแม่ค่อยจะไปไหนมาไหนแม่นไปไสบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่า
Kaikki on hyvin.
เอ้า พี่น้องพี่น้องทั้งหลายเอ้ายัดกะอ้าวขอโทษด้วยนะคะ จะวินหัวนิดนึงค่อยมักผมด้วยอ่า นาริตะออย สำหรับผมแห้งกรอบ อ่ะแบรนด์ยังไม่มานะคะแต่ค่อยตั้งชื่อไว้แล้ว ถ้าตอนนี้ล้นแห้ง ค่อยก็อยากตัดเด้ อยากตัดออกมันหยังมันค่อยปวดหัวบ่เซาแต่ว่าบ่แม่นเกี่ยวกับผมดอกข้อยก็รู้อยู่ ถ้าใครส่งก็สุ่มสุ่มสุ่มเนาะเอิ้นว่าสุ่ม ไผไปฮอดก่อนก็ได้ก่อนเอโยกาวานแม่นน่ะซาวนะ เอเวียและอีหันแม็กซ์ พ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่มีการแล้วย่างมาเบิ่งว่าอย่าให้ไปซาวน่ามันดึกแล้วแต่ว่าความร้อนยังบ่ยังบ่เต็มที่ยังไม่หกสิบเลยนิดๆอยู่องศาหกสิบองศาในในห้องซาวน่าเนาะ หมู่เจ้ารู้บ่ เจ็ดสองน่ะบ้านเลขที่ข่อยเด้ ข่อยฝันดีพอแต่ข่อยก็บ่ได้คิดเห็นเรื่องเลขข่อยข่อยบ่ได้เล่นเลขไทยเดะนี่ ข่อยบ่เล่นหลายงวดแล้วไม่เล่นค่ะ ข่อยเล่นแต่เล่นเลขเอ่อเล่นลอตเตอรี่ของยุโรป ก็เริ่มสิท้อแล้วล่ะ เล่นเยอะแล้วเริ่มจะท้อเพราะมันไม่มีวี่แววเลย มันไม่มีแววแหมเมื่อยแหม เอาเงินซื้อเลข มาซื้อตั๋วดีกว่าขายของได้ก็ซื้อตั๋วให้เขาเจ้าให้หมู่เขาได้เบิ่งได้ม่วนได้งันได้ไปเห็นผู้บ่าวหน้าฮ้านแม่นบ่ อีหลีเดะมันคิดเบิ่งแล้วเนาะเอาอะไรกับชีวิตใช่ไหมทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็
Joku tietää.
Olisipa täällä joku, joka näkee
มีหลายก็ทุกข์หลายไหมบ่มีบ่มีก็บ่ดีเลยเด้มันก็ต้องมีแหน่จั่งซี้นะ จะได้เงินฝังดินไปแล้วหน้าหิมะก็สิเงินก็สิบ่อั่นเย็นแข็งติ เมืองไทยก็ร้อน <laughs> น้ำท่วมแน่เห็นบ่เขาเจ้าเอาเงินไปไปฝังดินไว้เอาขึ้นมาแหมมันเปื่อยหมดเพิ่นเอาเงินไปฝังดินไว้เฮ็ดไปทั่วได้มีเงินแล้วก็ได้ย้านคนมาเอาก็ไปไว้ไปทั่วที่บ่ได้มากิน มื้ออื่นโทรหาเด้อยายเนาะเจ้าสิโทรหามื้อนี้เจ้าก็โทรหาข้อยได้เด้อแต่ว่าข้อยต้องซาวน่าแล้วก่อนเดี๋ยวข้อยเห็นเจ้าอ่อนข้อยสิตอดหาเด้อเจ๊แดง หวัดดีทุกท่านค่ะ หวัดดีหลายรอบเพราะว่าย้านคนเขาหายว่าบ่สวัสดีเนาะ ทั้งย้านเขารำคาญข้อยก็พ้องนั่น แต่จะแจกนาริตะไลฟ์ทุกรอบจ้ะรอบรอบนี้แจกไปแล้วนะ แจกเพราะได้มีหมู่เว้าแหม ถ้าข้อยดวงเฮงๆข้อยก็สิแจกทองแจกเงินไปจั่งซั้นข้อยก็รอโมเมนต์นี้อยู่ ก็ตาเศร้านะนะกูตานะ กูเลยหอมแก้มแม่ไหม เอานะ มาหอแม่บอกว่ามาหอมแก้มแม่ได้ไหม ยิ้มอาย เพิ่งสิไปตะเลขกันเนี่ย ลูกสาวแล้วเป็นสาว ข้อยสิเว้าให้ฟังข้อยไปซื้อส่งในมาข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ ซื้อส่งในมันมันโฆษณามันมีหนังสือพิมพ์มาลดราคานะเสื้อผ้าหญิงนู่นนี่นั่นบ่ ข้อยว่าข้อยหุ่นดีว่าซั่นข้อยไปซื้อใส่มาข้อยยัดเข้าขาข้อยบ่หลวมเพิ่นว่าเพิ่นจ่อยแรงน้ำหนักข้อยลงอยู่เดะแต่ว่าข้อยบ่ได้ลงขนาดนั้นสรุปแล้วกางเกงในค่อยเอามาแล้วค่อยซักค่อยคิดว่าเพราะทุกครั้งซื้อกางเกงในเสื้อผ้ามาข้อยสิซักก่อนค่อยมาใส่นะ ส่งในข้อยซื้อมาสรุปแล้วข้อยบ่ได้ใส่ดอก ข้อยได้ให้ลูกข้อย ใส่ลูกสาว เอฟ ซี ใจดีรอบนี้มีคนซื้อตั๋วแจกหลายคนวันเกิดนาริตะ นี่แหละแม่เพิงเขาเลยแจกรอบเดียวเพราะเป็นการบ่ดีนะแม่ย่าจะมาแจกอะไรนักหนาสินะ ถ้าสิแจกขึ้นนี่อีกก็แค่เขารำคาญน่ะ เอาแต่มันคุ้มเด้อหมู่เจ้า
Olen syypää. Miten voi tulla? En tiedä, mutta niin se
ก็ค่อยก็ขายอ่านาริตะแบรนด์ได้ค่อยก็
Unohdettiin kotoa. Ei ole kirjoitettu.
แบ่งไปซื้อนาริตะไลน์ไลฟ์ให้คนเขาได้มีความสุขเนาะสิเก็บไว้หยังกระดอกกระเดียแท้เก็บไว้ก็บ่ได้ซื้อกินหมดคุแนวดอกเงินสิ เงินสิเป็นนำอื่นใช้แหน่ แบ่งปันคนอื่นมั่งเอาอย่างเดียวไม่ไหว ซื้อตั๋วเป็นเว้าคือๆดอกเจ้านี่ ปกคือไรซื้อตั๋วไม่เป็นหรือไม่อยากจะซื้อคือให้เจ๊แดงอันมาดามพุลคนก่อน <laughs> หยอกหยอกเด้อโซเฟียตู้เตย Laita ennen mennä saunaan.
Tarvi.
Se on hyvä hiukset sulle. Laita kunnolla.
Ihan kohta.
Sitten tulee hieno hiuksia sama ai.
Kohta.
Joo, ei ole pakko. Mutta kuka voi tietää tuo. <laughs> Ettei mitään.
Varmaan autossa.
Mitä oikea nimi nämä?
Ei.
Ah, small talk onko? Ei.
Toi on
AirPod.
Hä?
AirPod.
AirPod.
AirPod มานี่ก่อน พูดซินี่คืออะไร แม่ถามว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ที่ว่าแม่น่ะ small talk น่ะ แต่ว่าคือกันไม่สายมันเฮียไหมขอไม่เฮียดอกเขาจะขอลืมมาใส่ซื้อมาตั้งแพงมานี่ไหมแพงสุดในร้านเลยมันเป็นของ iPhone เด้จะไปใส่ใส่ได้ที่นั่นเฮียเลย
Se on siis syytäni. Tämä pitää korjata.
สวัสดีค่ะ จากฝั่งอเมริกาจากฝั่งแคนาดา แคนาดา from Canada ให้ค่อยไลน์เนี่ยเขาบอกบ่ถูกต้องให้ค่อยไลน์นำเนี่ยเห็นว่าก็ได้เขาก็มีความสุขลูกๆเขามาอยู่นำลูกมาอยู่ด้วยก็อารมณ์ก็อารมณ์ข่อยสิบ่เหงา ถ้าข่อยลูกข่อยบ่อยู่ข่อยสิเหงาไหม
Ei, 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 kiroon!
เหงาจนบอกผัวว่ายามใดสิไปเลี้ยงลูก
Tosi huono.
ขนาดข่อยเฒ่าเด้อเด้ออารมณ์ข่อยเหงามากน่ะจริงๆข่อยบ่ได้อยากได้ลูกคือข่อยก็เหงาเนาะเหงาแบบอุ๊ยอยากมีลูกว่าซั่นอยากมีลูกอยู่กับอยู่กับตัวเองทุกวันจังซี้นะแต่ว่าชีวิตมันได้เป็นจังซี้ข่อยก็ต้องยอมรับแต่ข่อยเคยคิดได้ว่าข่อยก็บอกกับผัวข่อยได้ว่าเฒ่าๆข่อยจะมีลูกน้อยอีกว่าซั่นเลาบอกว่ามึงเป็นบ้าว่าซั่นกูไม่ได้เป็นบ้ากูอยากมีลูกกูเป็นบ้าด้วยเหรอไม่งั้นคนที่มีลูกก็เป็นบ้าหมดสิให้ตอบกลับจังซี้ได้ข่อยปากข่อยดีเด้ฟาเรดาเลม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 นุยโอ้ย
Voi mennä yksin.
เอาวันหยุดบ่จะอยู่ฝั่งไหนคืออยู่วันหยุดเออแคนาดาเหรอห่างกันกี่ชั่วโมงแคนาดากับฟินแลนด์สิบสองชั่วโมงไหมแม่นบ่แคนาดาห่างจากฟินแลนด์สิบสองชั่วโมงบ่
Pip, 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 pip,
สิบสองนะ
pip, pip.
แต่ว่าตอนนี้อาจจะสิบเอ็ดก็ได้เพราะเอ้ยแม่นสิบสองแหละแคนาดากับฟินแลนด์เป็นหยังคือฮู้ก็ข่อยมีผู้บ่าวอยู่แคนาดาเนาะเวลาข่อยเว้านี่มันสิคิดว่าข่อยเป็นคนคนหลายคนสิบอกว่าข่อยเป็นคนตลกเด้ข่อยบ่ได้ตลกเด้อผู้บ่าวข่อยอยู่แคนาดาก็มีเด้ผู้บ่าวนะไม่ใช่ผัว
Isäkin on iloinen, Nourisisä oppii hymyilemään.
Meistä tulee täydellisiä.
ข่อยอยากหัวนำ
Miltä se musta tuntuu?
ข่อยอยากหัวข่อยข่อยแจกข่อยเฮ็ดบ่เป็นแหมแต่คุ้มเฮ็ดอยู่ดีนี่มีคนซอยให้เขาก็ยังบอกเฮ็ดเอาเองแล้วข่อยค่ายากซั่นข่อยกำลังรุนแรงซั่นยายข่อยสิไปหาจ้ะมาแม่ มาโลดมาโลดนี่มาเฝ้าข่อยอยู่โรงพยาบาลข่อยสิได้พาแล้วนี่จะพร้อมบ่จะมาทำไม
Ajan myötä Hannun rohkeus kasvoi.
เอาข้าวสารแม่นเด้อถ้ามานั่นเอาข้าวใหม่มากินน้ำแหน่ พอได้มาหาข่อยเอาข้าวใหม่มากินน้ำแหน่ข่อยกินแต่ข้าวเก่า
Älä edes yritä, Jänis.
ผมกัน
Ja syyllisyys
รุนแห้งนี่แหละถึงอยากจะไปตัดออกบริจาคให้จบๆ
Anna sen olla ja kaikki on hyvin. Jatketaan.
มู่เจ้าซื้อระบบนาริตะไลท์น่ะ ครั้งที่ยี่สิบหกไปซื้อเด้อไปเบิงช่วยกันสนับสนุนในสิ่งที่เราชอบ แม่เพิงว่าแจกหลายคนสั่น เห็นบ่นาริตาน่ะ เขาอยากให้ทุกคนมีความสุข
Kuukausien jälkeen he saapuivat
ข้อยขายของได้ก็เกิดกำไรก็ไปซื้อนี่แหละให้หมู่เจ้า แต่ซุ่มเอาเนาะไม่ได้ทุกคนอย่าวางสิเด้อบ่แม่นว่า ก็ส่งไปแล้วแต่ทำไมไม่ได้ก็ซุ่มเอาจ้ะเพราะว่าเราไม่สามารถซื้อเยอะแยะให้ได้ เราก็ดูจากอ่า ดูจากอ่า งบของเราเออขายหน่อยได้หน่อยเคยกันนี่หน่อย ถ้ารอบหน้าจะหลายกว่านี้คิดว่านะ อาจจะเยอะกว่านี้จะทำให้แอดมินวินหัวนึกข่อยสิวินหัวข่อย อีโตนารินาริตาอัน ไล่แอดมินอ่ะนะแม่ใหญ่นกส่งหยังมาเนาะข่อยงงเด้ข่อยเลยไปอยากแม่ใหญ่นี่ซื้อจักส่งหยังมาหาข่อยเนาะสินะ มาเด้อเจ๊แดงเจ้าอย่ามาหาเว้าเด้อเราไปไทยพร้อมกันมาแม่
Nyt te ajattelette, jee, he onnistuivat, tuntuu hyvältä, mutta
บ่แม่นยายสิเป็นอีหลีว่าซั่นเอาเป็นอันใดอีก
tulossa tosi sopimatonta. Peittäkäähän lastenne silmät.
Nokki kasi.
อุ้ยข่อยลืมลูกข่อยเปิดการ์ตูนมันเปิดเสียงขึ้นเสียงขึ้นโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ โอเคนะจ๊ะจะไปเศร้าหนาแล้วจะข่อยลืมข้าวลูกเปิดการ์ตูน เขาไม่เปิดตัวเห็นหยังก็ผิด มันเคยเป็นแหมโอเคนะจ๊ะมื้ออื่นคุยกันใหม่เด้อคืนนี้อ่าคนที่จะซื้อนี่ให้เขานอนแล้ว เราพ่อมีคนสิมาเล่นอิหยังน้ำข่อยแม่นบ่เราข่อยบ่ฮู้จะ เขาบ่ต้องส่งสลิป เงินไปให้อันนี้นะแอดมินเขาบัดนี้ตอนนี้เขาเฮ็ดหยังบ่ได้พรุ่งนี้อาจแจกนะคะแต่แจกไม่ได้เยอะเหมือนวันนี้เพราะว่าเขาจะแจกแค่ รอบละครั้งค่ะ นอนหลับฝันดีทุกคนเด้อเกิดบ่แน่ๆดึกๆอาจจะเป็นบ้ามาอีกข้อยสิเว้าจนหมู่เจ้าด่าข้อยพู้นล่ะสวัสดีค่ะ